ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Ter Kung นะวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เลเวล1 Allstar กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ไปสุ่มตัวกันเลยดีกว่า นี่ไงตัวอะไรเนี่ยโกคูเหรอโกคูทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะนี่นารูโตะแน่นอนตัวต่อไป ตัวอะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนตัวอะไรวะ จระเข้ <laughs> ชื่อจระเข้โคตรตึงโอเคครับน่าจะคอกโคไดแหละโอเคงั้นเราก็ไปฟาร์มกันเลยโอเคไปโอเคครับตอนนี้เราก็เดินไปกำลังจะไปฟาร์มนะโอเค ตามแสงมันไปเลย เฮ้ยผมเจอใครเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่เขาคือตัวอะไรวะขอดูก่อน ไอ้เหี้ยเป็นตัวผู้หญิงซะด้วย น่ารักจัด
Wow.
โหดูไกลๆแล้วน่ารักจัดโอเคปะไม่อย่าเสียเวลาเลยไปฟาร์มดีกว่า โอเคครับมาถึงผมก็ทำการวางจระเข้เลยนะครับผมชื่อมันชื่อว่าจระเข้นะ <laughs> ชื่อโคตรตึงอ่ะ น่าจะหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ละมั้ง skill จะเป็นยังไงวะ อ๋อเป็นการทุบทราย ทุบไป ทุบทราย <laughs> ทำไมมันดูง่ายๆจังอะตัวต่อมาก็คือนารูโตะนะครับผมดู skill มันจะเป็นยังไงนารูโตะกู จะไหวปะเนี่ย เอาตังค์ยังไม่พออีกโอ้ บันไลละโอเคพอสักที เป็นการปาดาวกระจายนะครับคนดู ซึ่ง <laughs> โคตรง่อย ผมกำลังจะสร้างกองทัพนารูโตะนะครับผม ดูดินารูโตะมี4ตัวแล้วอ่ะ กองทัพนารูโตะลุมบุตรขยี้อ่ะ ไหนไหน ไปอีกตัววางอีกตัวไป ผมจะวางให้ครบ8ตัวเลยนะครับผมดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนารูโตะ โห ตีรัวจัด โคตรเวอร์ ถึง skill จะง่อยแต่ว่าตีรัวนะครับ นี่วางไว้อีกโอ้โห วางไว้อีก วางไว้อีกนี่ไงผมได้สร้างกองทัพนารูโตะไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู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  <laughs> โอเคผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเจอบอสเลยแล้วกันครับผม ในที่สุดบอสมันก็ออกมาสักทีนะครับผมโอ้โหโดนนารูโตะลุมเซิงอยู่ตอนเนี้ย โอ้โหกระสุนวงจักรโอ้โหผมเพิ่งเห็นกระสุนวงจักรนั้นเนี่ย โอ้ย โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะออกไปรับเพชรนะครับผมเพื่อจะไปสุ่มตัวนะครับมาดูซิว่าผมจะเกลือหรือไม่เกลือ โอเคครับผมก็เลือกอยู่นานนะว่าผมจะเลือกตู้ไหนดีเพราะว่าผมมีแค่268 Stardust เอง ผมก็น่าจะเลือกตู้สุคุนะกับโกโจนี่แหละนะครับผม เห็นแบบ รู้สึกว่าสุคุนะแม่งจะเท่เกินไปละ
Wow.
โอเคครับไม่ต้องรีรออะไรเลยไปกดไปยาวๆทีแรกเหมือนจะออกหรือเปล่าเอ้ย ร่างส้มกับร่างดำเอ้ย นี่มันร่างส้มไอ้นารูโตะร่างอะไรวะร่างที่แบบเป็นเซียนนี่หว่า ผมว่าผมน่าจะได้เกลือว่ะคนดู ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้โหอุ้ยอันนี้ลูฟี่ป่ะเออเอ้ยอันนี้ลูกชายอะไรครับอุ้ย อุ้ย ออกแล้วครับผมเพนตัวแรกตัวแบบตัว limited ตัวแรกครับผมเพน อุ้ยของเขาดีว่ะ ถือว่าดวงผมดีวะเนี่ยดวงยังดีอยู่ได้เพนแต่ว่าผมไปดูเขารีวิวมามันทำยากมากเลยนะ ไอเพนเนี่ย จริงจริงผมไปดูเขาว่าโอ้โหทำอย่างยากอ่ะ ตัวต่อไปอุ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วอย่างนี้ดวงดีปะเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกดวงดีเกินไปละ ดูก่อนจะได้ตัวอะไร โอ้โหมิโลโอดัส อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรวะตัวหุ่นยนต์ ไอ้บาคุโก อิทาจิ เอ้ยตัวอะไรผู้หญิงเนี่ยผมจำไม่ได้ มิโดริยะตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเกลืออันนี้น่าจะเกลือโอ้ยได้จระเข้อีกละ เฮ้ยเอากระเป๋าเต็ม ไม่เป็นไรใช้เพชรแก้ปัญหาครับผม รับเพชรนิดหน่อยแล้วกันโอเคปะรับเพชรนิดหน่อย โอเคไป สุ่มต่อยาวๆครับตู้เดิมดีกว่า ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน ตอนนี้ผมอยากได้โกโจนะครับเพราะว่า rate โกโจมันน่าจะลงง่ายนะ ใช่แหละมันลงง่ายครับผมถ้าใครที่ดูคลิปเก่าๆผมน่ะ บอกเลย ผมสอนทุก rate เลยอ่ะผมสอนทุก rate เลยคนดู โอเคโกโจต้องมาแล้วป่ะ โกโจต้องมาแล้วป่ะ หุย เฮ้ย อันนี้มันดวงดีโคตรเลยนี่ว่า ผมบอกว่าโกโจมามันก็มาจริงว่ะคนดูไม่ทำให้ผิดหวังว่ะ ไปรอบฟรีผมต้องได้สุคุนะ ต้องมาสุคุนะต้องมา ต้องมาแหละสุคุนะไม่ได้ผมร้องเอาดิ สุคุนะมา มาไหมมาไหม มาหรือเปล่า ไม่มามาไหม ไม่มาครับผมโอ้เฮ้ยลูเคีย เฮ้ยอะไรนัตสึ เนสโกะอะไรเนี่ยโอ้ ผมว่าน่าจะไม่ได้แหละสุคุนะผมเปลี่ยนตู้ดีกว่าวะ ไปเอาตู้คูลเลอร์ดีกว่าวะเผื่อได้ตัวดีๆ โอเคผมอยากได้คูลเลอร์นะว่ามันช่วยในการแบบ โอ้โหดัน story ได้ชิวๆเลยนะคูลเลอร์เนี่ยผมอยากได้มากเลย มาลูฟี่เอาลูฟี่กูกลายเป็นลัฟฟี่ไปแล้ว ผมนึกว่าผมจะอ่านชื่อมา อุซบกูกลายเป็นกัปตันไหมล่ะโซโลกลายเป็นโคโล <laughs> นี่ครับ เอ้าแล้วกูไม่โผล่ได้ไงเนี่ย อ๋อ ช่างเถอะโอเคป่ะสุ่มต่อ ผมว่าน่าจะเกลือว่ะโอ้โห นี่ผมว่าเกลือว่ะโอ้โหน่าจะจบแล้ว โอเคครับผมจบแล้วเกลือครับผม เกลือแล้ว เกลือแล้วว่ะคนดูเฮ้ยผมได้อันนั้นอะอะไรวะไอผมตั้ง โอเคก็ เราได้ตัว limited มา2ตัวเลยนะคนดูก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมซึ่งผมก็มีเจ๊บูมาด้วยนะครับมีถึง2ตัวเลยนะ แบบตอนแรกอ่ะ ต้นเกมมันต้องใช้บูมาอยู่แล้วนะครับผมว่า Speed Dragon มันยังไม่มานะโลกแรกอ่ะเราต้องทนใช้บูมาไปก่อนงั้นก็ผมจะตัดไปตอนที่ผมทำบูมาเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับผมเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเราก็ทำบูมาเสร็จแล้วนะครับผม นี่เลย ก็เพียวๆเลยนะครับบูมาจะโบกมือทำไมเนี่ย โอเคครับผมก็เอาบูมาเข้าทีมแทนอีหนูนี่ดีเลย เฮ้ยแต่อีหนูนี่มันก็ดีนะครับผมทั้งตีได้ทั้งให้ตังค์ได้อะ แต่ก็ผมก็เลือกที่จะเอาบูมาอยู่ดีนะ แล้วทำไมโกโจกูแก้ผ้าเนี่ย กูเพิ่งสังเกต โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็จะไปฟาร์มกันนะครับผมเพื่อจะให้ถึงเลเวล50นะแล้วก็จะไปใส่โค้ดนะครับผมแล้วก็จะ400 Stardust มาสุ่มไง
Wow.
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผมผมก็ได้แบ่งหน้าจอเพื่อจะมาดูโค้ดใน YouTube แล้วก็ใส่โค้ดไป นี่ไง440 Stardust โค้ดเขาบอกอยู่เฮ้ยคลิปเขาบอกอยู่ โอเคได้220 Stardust มาละ แล้วก็ด้านล่างมีด้านล่างอีกโอเค แล้วก็ใส่ไปครับผม ก็จะได้อีก220 Stardust ผมก็จะได้440 Stardust เพื่อจะไปสุ่มไงโอเค
Wow.
มาดูกันซิว่าผมจะเกลือหรือผมจะไม่เกลือกันโอเคปะ มาครับผมก็จะเอาสุคุนะให้ได้นะครับผม เฮ้ยบอลลูนเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่าบอลลูนสีแดงได้ตัวอะไรขอให้เป็นสุคุนะสุคุนะ บอลลูนสีแดงเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่บอลลูนดิเฮ้ยสุคุนะโอ้ยมันออกมาแล้วครับคุณดูดวงดีขึ้น เฮ้ยผมดีใจว่ะ โอเคครับได้มาแล้วครับสุคุนะโอเค เมื่อกี้มันอะไรใช่บอลลูนหรือเปล่าไม่ใช่บอลลูนมันคือพลังอะไรสักอย่างนี่แหละบอลเกงกิ มา รอบต่อไปฮะ เฮ้ยรอบนี้ก็เหมือนจะได้ปะ เกลือได้เกลืออะดิได้เกลือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะดวงดีเกินไปแล้วคนดู ผมได้อิจิโกะ เฮ้ยผมบอกเลยไอดีนี่ปั้นยาวๆครับผม ผมมีตัว limited 4ตัวแล้วนะคนดูเอาแล้วจมอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ โอเค ดู ตอนนี้ผมได้มา2ตัวนั่นก็คืออิจิโกะแล้วก็อะไรตัวอะไรเนี่ย อ๋อตัวอะไรวะกูเพิ่งเรียกชื่อไปหยกๆตัวอะไรวะ ฮะกูจำชื่อไม่ได้เอา สมองลงสมองลืมอะไรวะ โอเคจะเอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะครับผมมาดู ไปสุ่มตู้อื่นเลยว่าผมมีตู้นั้นครบหมดแล้วโอเค ผมก็จะเอา เดวโลดีไหมวะหรือว่าลูฟี่ดีเอาลูฟี่ดีกว่าวะ มาครับลูฟี่ต้องออกไม่ออกไม่ได้ละ ไม่ออกฟ้องแม่อ่ะบอกเลย <laughs> หยอก มาจะออกหรือเปล่า ลูฟี่ขอแค่ลูฟี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าแม่งไม่ได้วะเอาอีกรอบไป ลูฟี่ต้องมาลูฟี่ต้องมา มา มารอมาแล้วลูฟี่ต้องมาดิ มามา มา มา อือหืออือหืออุ้ย โอ้โห ผมไม่ดีใจแล้วอ่ะคือพวกผมรู้อยู่แล้วไง คือผมมันดวงดีไงคนดูไปเวมัวเอ้ยไปเวอันนั้นซะแล้วไปเวขิงซะแล้วคนดู โอ้โหได้ลูฟี่มาอีกโคตรดีอ่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปโอ้โหเกลือน่าจะเกลือครับผมดวงผมมันน่าจะสุดแค่นี้แหละครับคนดู ตัวต่อไปที่ผมอยากได้นั่นก็คือ เมลิโอดัสนะครับผมแต่ว่าผมไม่สุ่มหรอก ครับผมลืมบอกคนดูนะว่าผมได้คูลเลอร์แล้วเพราะว่าผมไปสุ่ม50เพชรได้เฉยผมก็ยังงงอยู่ได้ยังไง โอเคน่าจะเกลือครับผม เฮ้ยคาตาคุริ ไอ้เหี้ย บ้าไปแล้วคาตาคุริ เฮ้ย จริงจังคนดู เฮ้ย นี่มันคุ้มของโคตรคุ้มเลยนี่ว่า โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนโอเคครับผม